มารอต้อนรับ นายกรัฐมนตรีที่สนามฮอชั่วคราว ซึ่งสังเกตที่ยาวลงไปไปถึงที่จอดฮอฮอลงตรงนั้นแล้วก็นายกเดินตาม ทำการมอบพบปะนะครับประชาชน พบปะมรกตนะครับ ซึ่งฐานปฏิบัติการมรกตนั้น นะครับ ก็จะเป็นชายแดนติดชายแดน
ค่ะกล้องนู้นค่ะตรงจุดนู้นจุดนู้นทีเดียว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 
พี่อยู่ที่เดิมได้ไหมอยู่ที่เดิมได้ไหมจะได้ทุกคนนะพี่นะขอโทษที
ท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบ
เฮ้ยครับข้างหน้าขอหน่อยเขานิ่งอ่ะ มันไม่ได้สักคนนะ เออถอยมาเลยครับ ใช่ครับจริงๆที่เอาไว้อยู่
ถอยหลังเลยค่ะขออนุญาตด้วยนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
นายกรัฐมนตรีสวมเสื้อสีมิ้นท์ สีขาวมองไม่มองไกลไม่ถนัดใกล้ๆเป็น สีมิ้นท์นะครับ
เดี๋ยวเปิดให้
รวมถึงหลังจากนี้นายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไป มอบของ
ถอยถอยพี่ถอยถอย
ทหารกองกำลังสุรนารีนะครับที่ฐานมรกตที่อยู่ด้านบนนะครับทางเนินห้าร้อยช่องหกนะครับตอนนี้นายกรัฐมนตรีกำลังพูดคุยกับทีม (ชรบ)นะครับโดยมีรองภูมิธรรมอยู่ด้วยนะครับ
หยุดแค่นี้พอแล้ว หยุดแค่นี้พอ
คือขออนุญาตนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่พี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่พี่ได้อยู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 ่
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะขออนุญาต
ทางเดินนิดนึงครับไม่ดันครับไม่ดันครับ
พี่ดันไปมันดันไปพี่พี่ดันไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปแล้ว